ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับก็ถึงช่วงเวลาของอาจารย์สมานคลองสามนะเมื่อวานดูต่อเนื่องกันก็คือ ผงสุพรรณหน้าแก่นะครับเบรกแรกนะฮะเดี๋ยวเรามารับชมหน้า
ค่ะ
เบรกที่2นะครับเป็นตอนที่2ก็คืออย่างที่บอกว่า
ใช่ค่ะ
พระเก่านะฮะต้องศึกษาและดูต้องหาผู้รู้นะฮะเราต้องศึกษากับผู้รู้นะฮะไม่ใช่เราไปศึกษาเอง
ค่ะ
การเล่นพระคนเดียวหรือว่าเล่นพระในกลุ่มแคบๆเนี่ยทำให้เราแบบ คิดว่าแท้ไงแต่ที่ไหนได้โอ้โหโลกกว้างนะครับวงการพระเครื่องเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็การดูพระเก่าเนี่ยคือเขาเรียกว่าราคาค่อนข้างสูง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นการที่จะศึกษาเนี่ยก็ ต้องศึกษาจากผู้รู้จริงๆเพราะว่าถ้าเทียบก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่บางท่านทราบเนี่ยแต่ก็ไม่มาสอนกัน
ใช่ครับ ใช่ฮะ ครับ
นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปบางทีก็มีห่วงวิชา
ครับผม
นะคะแต่อย่างอาจารย์สมานคลองสามเนี่ยก็คือว่าอย่างที่แฟนรายการเราคุ้นเคยนะคะท่านใจดีนะคะแล้วก็อัธยาศัยดีด้วยนะคะไม่ดุ
ครับ ฮะ ให้รู้ทั้งเนื้อรู้ทั้งประวัติการเป็นมานะฮะแล้วดูเนื้อดูตำหนิชี้ชัดดูพิมพ์
ค่ะ
ที่สำคัญคืออธิบายฟังง่ายเข้าใจง่าย
ใช่ค่ะใช้คำศัพท์ง่ายๆที่
นะครับใช่ครับ
มองเห็นภาพออกสำหรับท่านที่ไม่มีพระอยู่
ใช่ครับผมนะฮะดังนั้นคุณผู้ชมนะฮะดูอย่างเดียวไม่ได้ต้องจดด้วยเพราะจำไม่ได้ต้องจดด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
งั้นมารับชมพร้อมๆกันครับ
ค่ะ
ผงสุพรรณเนี่ยแปลก
อืม ครับ
นะครับเขาดูหน้ากระจังถ้าหน้ากระจังติดชัดแล้วร่องตรงนี้ลึกเนี่ย จะแพง มีราคาถือว่าเป็นพระสวย
อ๋อ พระสวยพระกดเต็ม
นะครับถือว่าเป็นพระสวย
เต็มพิมพ์ใช่ไหมครับพระกด
เต็มพิมพ์นะฮะ
ครับ
ต่อไปเรามาดูที่คิ้ว
ครับ
นะฮะคิ้วทั้งสองข้างคิ้วทั้งสองข้างของพระผงสุพรรณนะครับ เหมือนกับปีกกา
อืม
ศิลปะอู่ทอง
ครับ
หรืออยุธยาเนี่ยคล้ายๆกัน
ครับผม
นะฮะคิ้วพระจะเป็นคล้ายๆปีกกาโค้งขึ้นไปนะครับโค้งขึ้นไป นะฮะแล้วก็ติดกับดั้งจมูกอย่างนี้นะครับโค้งขึ้นไป เหมือนกับนกกำลังบิน
อืมครับผม
นะฮะ นี่ที่ยกตัวอย่างคืออยากจะให้จำได้นะครับเหมือนนกกำลังบิน
ครับครับ
นะฮะ ดูนะครับหน้าผากตรงกลางเนี่ยจะเป็นร่องลึกลงไป นะฮะท่านผู้ชม นะฮะจะเป็นร่องลึกลงไป นะครับ สองข้างจะนูนขึ้นมานะฮะคล้ายปีกาแต่ตรงกลางจะลึกลงไป
อืม
นะครับคิ้วยาวลงมาติดกับดั้งจมูกซึ่งโด่งแหลม คล้ายจมูกฝรั่งเลย
ครับ
นะโด่งแหลมเลย นะครับ นะฮะพอมาถึงหน้าผากแล้วทีนี้มาตรงดวงตา
ครับ
ดวงตาของพระผงสุพรรณสองข้างไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับ ข้างขวา ดูนะฮะข้างขวาจะเป็นรูปรียาวๆนะครับรูปรียาวๆ <coughs> นะจะเป็น <coughs> ขอโทษ จะเป็นรูปวงรียาวๆนะครับ
ครับ
รูปวงรียาวๆนะฮะต่ำกว่า ด้านซ้าย
ด้านซ้ายนะครับ
นะฮะต่ำกว่าด้านซ้ายนะครับ แล้วก็หัวตาเนี่ยจะเชื่อมติดกับจมูก นะฮะกับดั้งจมูกนะครับ
อืม
นะฮะดูนะครับหัวตาตาจะลึกลงไปตาข้างขวาจะลึกลงไปนะครับ ดูทีนี้จุดสำคัญของ ในตา
ครับผม
นะคะในร่องตาเนี่ย ในร่องตาข้างขวามือเราตรงนี้เนี่ย จะมีเนื้อเกินเป็นกลุ่มเลย ถ้าของ
อืม
ตาเดิมๆนะเล็กนะ
ครับครับ
ตาเดิมๆจะเป็นเนื้อเป็นตุ่มๆๆๆเป็นกลุ่มเลยตรงนี้ นะครับ
อืม
เป็นกลุ่มเลย ไม่ลึกเรียบ
อืม
ถ้าลึกเรียบเนี่ยเป็นพระที่ ขุดแต่งขึ้นมาใหม่
อืม
นะครับ ดูนะนี่นะครับ นะฮะจะเป็นกลุ่ม นะครับ ส่วนตาทางด้านซ้าย ขององค์พระจะใหญ่
ครับ
นูนขึ้นมาเหมือนตาจะหลุดออกมาเลย
เหมือน
ถ้าพระสวยๆนะ
ภาษาชาวบ้านก็เหมือนตาโปนขึ้นมา
จะตาโปนขึ้นมาเลย
ครับผม
ตาโปนเป็นแท่งหนานะครับนะฮะแล้วก็ในร่องคิ้วก็จะมีเนื้อเป็นตุ่มเล็กๆๆๆเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นกลุ่มเหมือนกับทางด้านขวา
ครับ อืม ไม่เยอะเหมือนทางด้านขวา
ไม่เยอะเป็นกลุ่มเหมือนทางด้านขวา
ครับผม
นะครับ ต่อมาเรามาดูที่โหนกแก้ม
ครับ
โหนกแก้มของพระผงสุพรรณหน้าแก่โหนกแก้มจะสูงเลย นะครับ
อืม
โหนกแก้มทางด้านขวามือจะสูงขึ้น
ครับ
นะฮะจะสูงขึ้นแล้วก็ลงมา ตรงแก้ม ก็จะตอบลงไปนะฮะผอมตอบลาดลงไปนี่เป็นรูปคาง รูปคางส่วนทางด้านซ้ายขององค์พระนะครับ น่าจะไม่สูง น่าจะต่ำลงไป นะฮะตาจะโตขึ้นมา น่าจะต่ำลงไปไม่เหมือนกับทางด้านขวา
อืม
ทางด้านขวาตาต่ำแต่โหนกแก้มสูง
ครับใช่ครับ
นะฮะตาทางด้านซ้ายตาสูงแต่โหนกแก้มต่ำนะฮะจะกลับกัน
อืม สลับกันนะครับ
สลับกัน
ครับ
มองแล้วเหมือนละเอียงข้าง
ครับ
นะฮะหน้าจะเอียงข้าง ครับเรามาดูตรงแก้มนะฮะนะดูอีกครั้งหนึ่งตรงแก้มเนี่ย แก้มจะตอบลงไปแล้วก็มีคางปากเม้ม ปากเม้มสองข้างเป็นรอยยุบลงไป
อืม
คล้ายคนแก่
ครับผม
นะนึกออกไหมครับ
อืม
คล้ายคนแก่ที่ไม่มีฟัน
อืมใช่ใช่
นะครับท่านผู้ชมนะต้องนึกตามผมไปด้วยแล้วจะเข้าใจนะครับเหมือนคนแก่ที่ไม่มีฟันนะ
อ่า อืมครับผม
นะฮะถึงเรียกว่าพิมพ์หน้าแก่
หน้าแก่ ความเป็นมาของพิมพ์นะครับผมนะฮะ
เป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับส่วนจุดสังเกตต่อไปก็คือใบหู
ครับ
นะใบหูดูหูทั้งสองข้างข้างขวา นะ ข้างขวาขององค์พระนี่ครับ หูจะใหญ่หนา นะฮะหูจะใหญ่หนาเป็นรูปคล้ายๆขมวด คล้ายๆขมวด แล้วเส้นหูจะยาวลงมาแล้วก็คดนิดหน่อยแล้วก็ลงมานะครับ เกือบถึงบ่า เกือบถึงบ่าอันนี้คือหูทางด้านขวา
อืม
จุดสำคัญของซอกหูอยู่ตรงนี้
ครับ
ซอกหูขวาจะมีเม็ดเป็นตุ่มๆเหมือนกัน นะครับท่านผู้ชมจำเอานะ จำเอานะผมจะบอกว่ามีกี่ตุ่มอะไรเงี้ยมันคง
ครับ คงบอกไม่ได้นับไม่ได้ครับ
นับไม่ได้บางองค์เนี่ยมีขี้กรุติดอยู่และบางองค์ก็ติดครบบ้างไม่ครบบ้าง
ครับ ครับผม
อย่าถือเป็นหลักเกณฑ์แต่ว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ย
อืม
จำเอา
ครับผม
นะครับจำเอาตามรูปภาพหรือตาม หนังสืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาชี้ตำหนินะครับเราต้องใช้ความจำแล้วก็สร้างเทคนิคในตัวเองนะครับดูฮะเป็นตุ่ม
ครับ
ตรงนี้จะเป็นตุ่มเล็กๆตรงนี้จะเป็นตุ่มใหญ่ นะในซอกหูระหว่างแก้มกับหูกับใบหูนะครับจะต้องมี
อืม
นะครับถ้ายกมาเนี่ยใบหน้าไม่เป็นอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ นะครับจะไม่แท้นะครับ ต่อมาเราก็มาดูทางด้านหูซ้าย
ครับ
หูซ้ายขององค์พระ นะครับ จะเล็กกว่าหูขวา นะจะเล็กกว่า ขมวดจะเล็กกว่าแล้วก็มีหูคมยาวลงมา จะสั้นกว่าทางด้านขวามือ นะครับใบหูจะสั้นไม่ยาวจรดบ่าเหมือนกับทางด้านขวา นะครับ ต่อไปเรามาดู ตุ่มที่อยู่ระหว่างหูกับใบหน้า อันนี้สำคัญมากนะครับท่านผู้ชมสำคัญมากเลยนะดูนะฮะสังเกตดูนะครับ
อืม ครับ
กลุ่มนี้ฮะ กลุ่มล่างกลุ่มแรกที่ให้สังเกตจะเป็นตุ่มเรียงกันเป็นรูปวงกลมคล้ายดวงดาว
อืม
นะครับกลุ่มแรก นะคล้ายดวงดาวเดี๋ยวสุดท้ายผมจะเปิดภาพไปดูว่าแต่ละองค์แต่ละองค์แต่ละองค์เหมือนกัน
ครับ
นะครับเป็นแม่พิมพ์นี่ฮะเนื่องจากแม่พิมพ์น่าจะเป็นหินมากกว่านะพอแกะแม่พิมพ์ลงไปเนี่ยหินก็เกิดเป็นหลุม
อืม อืมครับ
พอเกิดเป็นหลุมก็ต้องเป็นเม็ดอย่างนี้
ครับ
นะครับบริเวณนี้
อืม
นะฮะเป็นรูปคล้ายดวงดาว1 2 3 4 5เนี่ยฮะ
ครับ
รวมกันกลม
ครับ
ครับผมฮะอธิบายง่ายๆดูแล้วเข้าใจง่ายนะ
ค่ะ
ดังนั้นคุณผู้ชมต้องศึกษานะครับแล้วก็ไปดูได้ที่ใน YouTube ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับผมนะฮะ
ถ้าไหนที่บางทีรับชมแล้วอาจจะฟังไม่ทันจดไม่ทันนะคะก็สามารถชมย้อนหลังได้นะคะทาง
ครับผม ใช่ครับ
YouTube พิมพ์คำว่ารายการตามเซียนส่องพระ
ครับผม
นะคะแล้วคุณผู้ชมก็เลือกวันที่หรือเลือกตอนที่จะรับชมค่ะ
ใช่ครับ ครับผมนะฮะก็เดี๋ยวขอพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ